เรียนท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายแพทย์สมพงษ์ จรุงจิตตานุสนธิ์ ที่เคารพ กับผมนายรังสรรค์ พนานุสรณ์สาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ในนาม ตัวแทนผู้จัดการประชุมวิชาการชมรมอสมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาสละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมในวันนี้ ซึ่ง มีความเป็นมาของการจัดประชุมวิชาการชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พอสังเขปดังนี้ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ โรงพยาบาลบุรีรัมย์และเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ได้จัดทำโครงการประชุมวิชาการชมรมอาสาสมัคร สาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นการประชุมต่อเนื่องเป็นปีที่ หก แล้ว โดยใช้งบประมาณจากหมวดอุดหนุนการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐาน ที่กระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ หมู่บ้านละ หนึ่งหมื่น บาท ในการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ พัฒนาศักยภาพอสม เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสภาพปัญหาด้านสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนเชื่อมโยงไปถึงการพัฒนาด้านอื่นๆ การรวมพลังกับแกนนำสุขภาพอื่นๆในการสร้างสุขภาพ การเฝ้าระวังโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ รวมถึงเป็นผู้นำในการรณรงค์ด้านสุขภาพต่างๆในชุมชน และเพื่อสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ตลอดจนความก้าวหน้าของกิจกรรมกองทุนต่างๆของชมรม ให้กับ ชมรมอสมทุกหมู่บ้านได้รับทราบ การประชุมในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะกรรมการชมรมอสมระดับอำเภอจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ประธานอสม ระดับหมู่บ้าน หมู่บ้านละหนึ่งคนรวม สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แห่งละหนึ่งคนรวม ยี่สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้รับผิดชอบงานพัฒนาสุขภาพภาคประชาชน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์จำนวนหนึ่งคน โรงพยาบาลบุรีรัมย์ และเทศบาลเมืองบุรีรัมย์แห่งละหนึ่งคนรวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสอง คน โดยได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรและสถานที่จัดประชุมจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมก็กราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้เกียรติมอบใบประกาศเกียรติคุณ อสมดีเด่นระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบ สาขา และกล่าวเปิดการประชุมวิชาการชมรมอสมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายชื่ออสมดีเด่นระดับอำเภอสิบสาขาได้แก่ สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อได้แก่ นางสาวสุธาทิพย์สวัสดิ์สุข ตำบลในเมือง สาขาการส่งเสริมสุขภาพ สาขาการส่งเสริมสุขภาพ นางดาวจันทหาร ตำบลสแกโพรง โดยรพสตบุลาว สาขาสุขภาพจิตชุมชน นางละม่อมปะลุวันลำ ตำบลสแกโพง รพสตหนองเจียบ สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน นางบุปผาศรีวิชัย ตำบลสองห้อง สาขาบริการสุขภาพในสสมชและการสร้างหลักประกันสุขภาพ นางเรนูพลาหาร ตำบลสแกซำ รพสตโคกตาล สาขาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ นางณัฐวรรณตั้งชาติ ตำบลสแกโพรง สาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพได้แก่นางมุกดาเกิดสุข ตำบลถลุงเหล็ก สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนได้แก่นางประเนียมรุ่งโรจน์ ตำบลในเมือง สาขาการจัดการสุขภาพชุมชน นางสมศรีชินสิริพันธ์ ตำบลในเมือง สาขานมแม่สายใยรักแห่งครอบครัว นางสมพรสมนอก ตำบลพระครู เรียนเชิญท่านประธานถ่ายรูปกับอสมครับ
รวมท่านสสอด้วยครับ <laughs> ใช่ คุณหมอสุเทพ เข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ครับเรียนคุณจรินี อ่าจำจำจำ นั่ง